เจอกันมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งครับ ใน Badminton เอเชียทีมครับ แล้วเป็นกุลวุฒิด้วยนะ ที่สามารถเอาชนะคิดัมบี้ สีคานได้ครับ
คะแนนรวมทีมเสมอกันอยู่ 1-1 นะคะ ชายคู่คู่แรกเนี่ยอินเดียได้ เมื่อสักครู่นี้หญิงเดี่ยวเป็นไทยได้ โอ้เขาเลี้ยวแรงไปค่ะ ออกข้างเหมือนกัน
ที่สนามหนึ่งคุณสิตาผมเพิ่งมาเห็น ที่คุณสิตาทักผมเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
โอ้โหแก้กลับสวยมากครับคิดัมบี้ สีคาน น้ำหนักมือในการหยอดหน้าเน็ตโอ้ยแต่ลูกนี้น้ำหนักขาดครับ
โอ้จะหลอกตัดนะลูกนี้ขึ้นเหมือนจะฟาดอะค่ะ แล้วมันหลอกเบาเลยติดเน็ตเอง
อย่างทันครับลูกนี้โอ้โหแต่ไม่ข้ามครับน่าเสียดายอุตส่าห์พุ่งมาแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะมาไม่ถึงหลังด้วย รับดีแล้วเข้ามาหลอกสวยด้วยค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะคะแนนแรกแล้วดึงแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เลยสิคะ
ลูกนี้ต้องบอกว่าใครดึงขาสีคานครับเนี่ย
<chuckles> พอโผล่เข้ามาไม้สูงๆแบบนี้สีกาก็คิดว่าอย่างน้อยต้องมีโดนกระแทกใส่ตัวแน่ๆนะคะ
ใช่ครับ วันนี้สีคานก็ยังเดาทางกุลวุฒิไม่ถูกนะเจอกันมาแค่ครั้งเดียวครับ
ออกข้างไปค่ะลูกนี้ overhead cross ค่ะ game point ของกุลวุฒิค่ะ
ออกข้างนะครับลูกนี้
ออกข้าง ค่ะ แล้วก็ปิดเกมแรกไปก่อนค่ะ กุลวุฒิเอาชนะคิดัมบี้ศรีกานต์ไป 21-9 นะคะ
โอ้แต่เขาหยอดดีจริงๆนะน้ำหนักมือ
ใช่โฟร์แฮนด์ปั่นดีแต่ดูกุลวุฒิงัดแต่ละลูกสิคะ
ใช่เราแก้ดีเขาหยอดดีเราแก้ดี
โอ้โห
โอ้ได้ดูช็อตสวยๆครับ โอ้ยหลงครับลูกนี้ต้องให้จริงๆ ไม่ได้ตบเน้นหนักนะครับตบ
ชมเกมกันต่ออูสีกาเนี่ยพอจังหวะพอรีบๆจะบุก พลาดเยอะเลยอะค่ะ
วันนี้เราได้เห็นความผิดพลาดเองของสีคานเยอะนะ ตั้งแต่เกมแรกมาแล้วครับ โอ้แล้วดูความเหนียวของกุลวุฒิด้วยแหละที่สร้างปัญหาให้ศรีคานอ่ะ
ใช่อะเดี๋ยวรับเดี๋ยวมีหน้าเดี๋ยวมีกระตุกเดี๋ยวมีเกี่ยว
คือตียังไงก็ไม่ตายอ่ะ ถามว่าเราชอบไหมเราชอบนะ
<chuckles> คือถ้าเขารีบบุกรีบบุกอย่างเงี้ยก็เข้าทางอะนะคะ
ครับ กันนะครับ16เท่ากัน สวยมากๆ
แย่งกันฟาดแล้วล่ะค่ะโอ้โหแล้วลูกนี้ขึ้นได้ดีค่ะกุลวุฒิ
โอ้ โอ้โห
เอาแล้วดู
แล้วดูโชค ท่านี้ต้องจำไว้เล่นแล้ว
<laughs> อุ้ยออกไหม
เอ้า ลงหรือออก เอ้าแต่ว่าศรีคานก็พยายามฟ้องว่าโดนผมนะ
ถ้า challenge แบบนี้ไม่เกี่ยวกับโดนผมแล้วค่ะ เพราะว่าการ challenge คือแค่ดูเส้นออกหรือดีค่ะไม่ได้แปลว่า touch แล้วนะคะ
ต้องดูใครขอด้วยนะครับเพราะว่าลายจัดข้างหลังบอกลงครับ มาเร็วด้วยครับผล challenge ออกครับ
แล้วออกค่ะกุลวุฒิขอ challenge สำเร็จค่ะ
โอ้โหศรีคานเลยเนี่ยครับไปคุยกับอัมพายครับว่าโดนศีรษะผ่านเส้นผมหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะที่เขาพยายามจะบอกค่ะ
แต่ต้องยอมรับว่าเราเองสองคนก็ดูไม่ทันจริงๆนะ
ต้องขอภาพช้าคือเราเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าลูกขนไก่โดนผม
มันสวนทางลูกอ่ะ
ยังไงนั่นสิคะแต่ว่าไม่ได้โดนศีรษะแน่นอนแต่ถ้าจะโดนเส้นผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน คือเขามองเขาฟ้องว่าโดนเส้นผม
ค่ะ
ยังโชคดีกูรู้ผมสั้นด้วย
<chuckles> โอ้โหแต่ฉิวเฉียดเบียดมากคะแนนนี้คือจริงๆศรีกานต์เขาต้องประท้วงอยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นแต้มที่ทำให้เขาแพ้แต่ถ้าเขาได้แต้มนี้คือเขาได้ดิวส์ต่อ
ใช่ใช่ ใช่